สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา สิบเจ็ด สามสิบ น.นั้น ตรงกับเย็นวันพฤหัสแรมหนึ่งค่ำเดือนห้าของปีขาลเสือไฟ คุณมีเลขสามเลขเก้าเป็นเลขนำโชค และมีสีเขียวสีเหลืองสีทองเป็นสีถูกโฉลก และคำถามสำคัญที่คุณถามถึงอนาคต ว่าต่อไปในวันข้างหน้าชีวิตจะมีความมั่นคงมากแค่ไหน อยากมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตัวเอง จะมีความเป็นไปได้หรือไม่คุณสุภาพสตรีที่เกิดตรงกับวันพฤหัสของปีขาลในปี สองเก้า เป็นปีที่มีดวงของความสำเร็จในช่วงครึ่งหลังของการทำงาน เป็นเหมือนม้าตีนปลายที่วิ่งเข้าเส้นชัยแซงทางโค้งได้ในช่วงหลัง เมื่ออายุเข้าสู่ปีที่ สี่สิบห้า ของคุณจะเป็นชีวิตที่มีพร้อมสรรพทุกสิ่งที่คุณตั้งใจ และเหตุผลที่ความสำเร็จของเสือไฟมาช้าก็สามารถอ่านได้จากเส้นชีวิตในมือทั้งสองข้าง ที่เดินทางมาหยุดอยู่กลางฝ่ามือนี่เป็นนิสัยของคนติดดิน มักใช้ชีวิตในช่วงวัยหนุ่มสาวไปโดยไม่คิดว่าวันเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน พอรู้ตัวอีกทีเวลาก็ผ่านไปได้ระยะหนึ่ง ที่ตัวเองรู้สึกว่าชีวิตจะต้องมีความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ และอีกหนึ่งเหตุผลของความล่าช้าก็คือการใช้ชีวิตที่ขาดคนเข้าใจให้คำปรึกษา ยิ่งเป็นคนโสดที่ดำเนินชีวิตไปด้วยตนเองอีกแล้วด้วยโอกาสที่เราจะเดินหลงทางหรือเดินถูกทางย่อมเป็นไปได้ทั้งนั้น เส้นสมองในมือข้างขวานี้แสดงให้เห็นว่าโอกาสที่เราจะคล้อยตามคนอื่นถูกคนอื่นชักนำจากคนที่อยู่รอบข้างเป็นไปได้สูงมาก และระหว่างทางเดินของชีวิตนี้เราก็มักจะพบกับสิ่งใดที่อาจทำให้เกิดความไขว้เขวได้ หากโชคดีเลือกได้ถูกทางชีวิตจะมีความก้าวหน้า แต่ถ้าหากโชคไม่เข้าข้างผลของมันก็คือคุณอาจเดินหลงทางไปในทางที่ไม่ใช่ของตนเองทำงานไปหรือดำเนินชีวิตไปในแบบที่ตัวเองไม่ถนัด จึงทำให้ชีวิตยังไม่ถึงจุดสูงสุด ส่งผลให้ความสำเร็จและความฝันไม่เกิดขึ้น แต่ด้วยความเป็นคนซื่อสัตย์ขยันอดทนในการทำงาน รู้เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ รู้จักอดออมไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ชีวิตจึงไม่ถึงกับขัดสน โชควาสนาของคุณนั้นหากทำงานให้กับนายจ้างอยู่ตลอดไป ชีวิตจะมีความสำเร็จให้เห็นแค่เป็นที่น่าพอใจเท่านั้น จะไม่ถึงกับร่ำรวยมีเงินทองเหลือใช้ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนค้าขายทำกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเอง แม้จะเป็นการเปิดร้านเล็กๆซื้อมาขายไป ค้าขายในสิ่งที่ตัวเองถนัด ชีวิตจะมีความสำเร็จอีกมากมายหลายเท่า เครื่องหมายหลักฐานที่เกิดขึ้นให้เห็นบนเนินทั้งหลายนี้ ล้วนเป็นโชคลาภเป็นความสำเร็จที่หมายถึงเงินทองของมีค่า เป็นมือที่มีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตัวเองได้อยู่แล้ว ที่มือของคุณสามารถดูได้จากสามตำแหน่งนี้ ชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เสมอ ให้คุณสังเกตความเปลี่ยนแปลงตรงนี้กับตรงนี้ในมือแต่ละข้างนะครับ นี่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่ความสำเร็จ และคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย ต้องใช้ความกล้าที่ตัวเองมี ถ้าเรานำมันออกมาใช้ให้ถูกเวลาจะเกิดลาภผล ให้ชีวิตมีความสำเร็จขึ้นมา ถึงแม้ว่าโชควาสนาของการมีคู่จะยังไม่ชัดเจนในช่วงเวลานี้ก็อย่าให้มันเป็นอุปสรรคของความก้าวหน้านะครับเดินหน้าต่อไปทำงานที่ตัวเองถนัดงานที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญชีวิตจะมีความสำเร็จให้เห็นได้เช่นกันหากความสำเร็จของคุณมาช้าก็ต้องยอมรับว่าการสร้างตัวคนเดียวเพียงลำพังย่อมจะต้องกินเวลามากกว่าคนอื่นๆที่เขามีคู่ช่วยกันสร้างแต่เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือความสำเร็จและความฝันของแต่ละคนส่วนความสำเร็จของใครจะมีมากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจของเราอยู่ด้วยแต่จะอย่างไรก็ตามในมือที่มีเนินสุขที่มีความเด่นชัดนี่เป็นมือของคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ววันดีคืนดีหากมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกคบกับผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำและมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะคุณเป็นคนใจเย็นพูดน้อยต้องได้กับคนที่มีไฟแรงมีความกล้า ตั้งแต่ผู้ชายปีมะเสงปีมะเมียปีมะแม่ปีวอกปีระกาไปจนถึงปีกุลจะเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนี่เป็นเวลาที่ชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในช่วงระหว่างอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเต็มของคุณที่ความฝันของคุณจะเป็นจริงขึ้นมาส่วนบั้นปลายชีวิตของคุณนั้นจะไม่ลำบากแต่สาเหตุที่คุณมองว่าชีวิตลำบากก็เพราะว่าชีวิตในปัจจุบันของคุณนี้มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายต้องทำงานมากแต่มีวันหยุดน้อยก็ขอให้คุณคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติของคนหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยทำงานนะครับและชีวิตของคุณจะเป็นอยู่แบบนี้ไปจนกว่าอายุของคุณจะครบ สี่สิบห้า ปีเต็มวันนั้นจะเป็นวันที่ชีวิตของคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่างที่คุณอยากได้ลายมือของคุณจึงสามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่คุณฝันอยากจะได้จะเกิดขึ้นแน่นอนส่วนจะมีมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม ปีของคุณส่วนบั้นปลายชีวิตของคุณนั้นจะไม่ลำบากแต่คุณจะยังต้องทำงานอยู่แต่จะทำน้อยลงแล้วมีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นมีโอกาสเปิดหูเปิดตามากขึ้นกับสังคมใหม่ๆและเพื่อนใหม่ๆในอนาคตพวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะครับและนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้นหากมีพรใดที่ประเสริฐสุดเราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้นจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าคุณจะคิดหรือหวังในสิ่งใดก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิดด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม